สวัสดีครับตอนนี้ลุงตู่ก็อยู่ที่ร้านขายกับข้าวอาหารอีสานนะครับผม อยู่ที่เทศบาล ดอนหัวฬ่อครับเลยเทศบาลมานี่นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผมเนาะติดติดกับร้านแม่เจครับที่เคยมาทำคลิปครับผม อยู่หน้าเซเว่นแถวดอนหัวฬ่อครับ อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม เปิดตั้งแต่กี่โมงนะตีห้าหรือเปล่าครับ
จ้ะ ตีห้าครึ่ง
ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ ก็มีอาหารหลายอย่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนะลาบอะไรครับ
ลาบเป็ดจ้ะ
อันนี้ก็ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด มีลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบหมูลาบปลาดุก
ลาบหมูลาบปลาดุกนะครับ
น้ำพริกปลาดุก
น้ำพริกปลาดุกครับผม ตอนนี้ก็เป็น
ก็ซุปมะเขือซุปหน่อไม้
ซุปมะเขือซุปหน่อไม้ครับผม นี่ก็
มีข้าวกล่อง
มีข้าวกล่องด้วยเนาะหมูยอก็มีครับหมูยอทอดนะครับผมเนาะ
ก็พวก ย่างยังไม่สุก
อันนั้นก็เป็นอาหารปิ้งย่างอยู่ฝั่งโน้นนะครับอาหารปิ้งย่างครับ แล้วพวกข้างในไก่เดี๋ยวผมลองไปถ่ายดูก่อนครับ ตรงนี้มีย่างอะไรบ้างครับเนี่ย อ๋อย่างเครื่องในย่างปีกไก่ ย่างเครื่องในย่างปีกไก่นะครับ ของเราก็มีสดๆย่างทุกวันเลยเนาะย่างทุกวันเลยครับผม โอ้น่ากินมากเลย อ๋อนี่เป็นไก่ตูดไก่เนาะอันนี้เป็นตูดไก่ครับ แล้วอันนี้ห่อเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่าปลาส้มครับผม
อ๋อนี่ห่อปลาส้มนะครับ ก็เป็นอาหารแบบ อีสานนะครับอาหารอีสานบ้านๆของเรานะครับเนาะ ถนนเส้นดอนหัวฬ่อเลยเทศบาลมาหน่อยนะครับผมเนาะ ก็ใกล้กับร้านบอลนะครับร้านบอลคาแคร์ร้านอาชีพนะครับ ร้านบอลคาแคร์ครับ เดี๋ยวแวะไปดูกับข้าวลุงตู่ก่อนลุงตู่ก็จะสั่งซื้อกับข้าวอยู่สองอย่าง เดี๋ยวนี่ใส่ถุงให้ลุงตู่ด้วยนะครับ กับข้าวยี่สิบบาท นี่ก็ทุกอย่างเนาะ อาหารเป็นถุงๆนี่ก็ยี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
จ้ายี่สิบ
อันนี้ก็ยี่สิบบาท
ซุปมะเขือซุปหน่อไม้สิบบาท
อ๋อไอ้พวกนี้สิบบาท ซุปมะเขือซุปหน่อไม้ก็สิบบาทเองนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับเนอะ
พวกลาบพวกอะไรก็มีผักให้
มีลาบมีอะไรก็มีผักให้นะครับพวกลาบปลาดุกพวกลาบ เป็ด ลาบหมูนะครับผมเนาะ ข้าวกล่องนู่นกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องยี่สิบห้าจ้า
ข้าวกล่องก็กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับผมเนาะมีผัดกะเพรามี
มีกะเพราหมู
กะเพราหมูไข่ดาวด้วยครับ
ไข่ดาว กะเพราหมูไข่เจียว
กะเพราหมูไข่เจียวนะครับผมเนาะ
ก็ผัดพริก
ครับกะเพราผัดพริก
ผัดพริกหมู
ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะขอบคุณมากๆเลยครับ
พอดีจัดร้านยังไม่เสร็จ <laughs>